เกมที่พี่เข้มซื้อซ้ำนะ ก็คือเกม Final นะ Final เก้าเนี่ยซื้อซ้ำนะครับ Final Fantasy สิบ แล้วก็ สิบขีดสองเนี่ย X เนี่ย X ขีดสองก็คือ สิบ แล้วก็สิบขีดสองเนี่ย อันนี้ก็ซื้อซ้ำนะ จริงๆเราซื้อแล้วบน Steam นะ อันนี้มาซื้อบน Switch อีกอุ้ยทำไมมันโหลดนานนะ คือเกมมันใหญ่มากเลยนะเนี่ย Final เก้ายังก็ซื้อซ้ำเห็นไหม เออ อะไรที่แบบเคยซื้อบน Steam แล้วก็ซื้อซ้ำ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นบนสวิตช์เผื่อบางทีมันพกพาได้นะ วันนี้คือพี่เข้มก็ไม่รู้จะเล่นเกมไหนดีอ่ะเพื่อนๆก็เลือกไม่ถูกเลย เกมใหม่มาเต็มไปหมดเลยนะ ที่พี่เข้มซื้ออ่ะ ดูดิเนี่ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อื้อหือ โอเค พี่เข้มเลือกได้แล้ว สรุปเกมที่พี่เข้มจะเล่นก็คือ Puzzle Bubble ครับผม โอ้โห เกม Puzzle Bubble เนี่ย เป็นเกมที่พี่เข้มชอบมากเลย เป็นเกมโปรดพี่เข้มนะ บอกเลยว่าถ้าเลือกว่าเกมไหนเป็นเกมแรกในชีวิตพี่เข้มเล่นจริงๆแล้วมันเป็นเกม Tetris นะ แต่เล่นและอินต้องนี่แหละ Puzzle Bubble เนี่ย อินที่สุดละ ทำไมมันโหลดนาน
ตายต๊อก
โอ้โห โอ้โห อื้อหือโอ้โห เกมนี้สนุกมาก โอ้โห สีสันน่ารักมาก นี่ไง